สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูต้นหม่อนนะคะ เอ่อ มัลเบอรี่ มัลเบอรี่ที่อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้มาบ่อยๆนะคะ ในเมืองนะคะ ตรงนี้ ต้นใหญ่มากๆ ต้นเท่าลำขานี่แหละนะคะ ขาใหญ่ๆนะ ไม่ใช่ขาเล็กๆนะ เออ แต่มีลูกดกดกเต็มต้นเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สุกพร้อมทานด้วย ก็ทานไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นะคะ ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ลดความเสี่ยงของมะเร็งนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเป็นสารอาหารที่สำคัญช่วยระบบคุ้มกันในร่างกายแข็งแรง ทั้งยังกระตุ้นการทำงานของเซลล์และป้องกันเซลล์ต่างๆในร่างกายที่ให้ถูกทำร้ายนะคะ จากอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีมากไปกว่านั้นต้านอนุมูลอิสระยังมีความช่วยป้องกันให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโต หรือลดโอกาสการเป็นมะเร็งนะคะ ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายๆชนิดนะคะ ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระของฟลาโวนอยด์อย่างแอนโทไซยานิน ไซยานิตินนะคะ ไซยานิดิน ไมริเซติน กรดคลอโรจินิก การรับประทานลูกหม่อนอย่างสม่ำเสมอจึงสามารถช่วยลดการเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งได้นะคะ ดีต่อการลดน้ำหนักด้วยนะคะ ลูกหม่อนยังมีไฟเบอร์สูงและแคลอรี่ต่ำเหมาะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยู่ในช่วงการลดน้ำหนักหรือควบคุมการการทานอาหารนะคะ โดยไฟเบอร์จะนำไปทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นาน ทำให้ไม่รู้สึกหิวบ่อยๆ และทำให้แคลอรี่พุ่งสูงเพราะแคลอรี่ต่ำ ไม่ทำให้แคลอรี่พุ่งสูงเพราะมีแคลอรี่ต่ำ สามารถกำจัดควบคุมแคลอรี่ในแต่ละวันได้อย่างสบายนะคะ ดีต่อสุขภาพตับอวัยวะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกายของเราโดยเฉพาะการทำหน้าที่สำคัญในเพื่อการกรองสารพิษต่างๆ ทำหน้าที่การสลายไขมันรวมถึงป้องกันการแข็งตัวของเลือดด้วยนะคะ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระในลูกหม่อนหรือถือว่าเป็นสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพตับอย่างมากนะคะ เนื่องเนื่องจากมีส่วนการลดล้างสารพิษในตับ และยังมีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันสะสมไว้ที่ตับ เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคไขมันฟอกตับนะคะทุกคน ปรับระดับปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่นะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงสามารถเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคเบาหวานได้นะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงของโรคเรื้อรังนั้น สามารถ สำคัญกับการรับประทานอาหารจึงเป็นเรื่องที่ มองข้ามไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะกับลูกหม่อนซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลไม้ไฟเบอร์สูง และการกินไฟเบอร์ เป็นประจำจะจะมีส่วนช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ในกระแสเลือดนะคะ ช่วยป้องกันในระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้พุ่งสูงได้นะคะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ ข้อควรระวังนะคะในการรับประทานลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่เราต้อง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์ ทุกอย่างเราก็ต้องระมัดระระมัดระวังในการกินด้วยนะ แม้จะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีส่วนป้องกัน อาการทางสุขภาพต่างๆ แต่ยังมีข้อควรระวังบางประการเกี่ยวกับลูกหม่อนที่ไม่ควร ละเลย โดยเฉพาะถ้าหากมีอาการแพ้ลูกหม่อนหรือแพ้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ซึ่ง ถึงแม้จะพบน้อยแต่ก็ควรระวัง และควรหลีกเลี่ยงการรับประทานลูกหม่อนเพื่อ ป้องกันไม่ให้อาการกำเริบนะคะ นี่แหละ ไม่ว่าจะผลไม้ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดไหนนะคะ ทุกคน ทุกอย่างก็มีผลดีทั้งเสีย มีทั้งผลดีและผลเสีย เพราะฉะนั้นทานพอประมาณ ทานอะไรก็ละ ทานจะทานอะไรก็ตาม ก็ทานเป็นประจำมากเกินไปก็ไม่ดี อาจจะทานวันนี้ทานพรุ่งนี้ไม่ทานก็ได้ หรืออาจจะทานติดติดกันสามวันสี่วันแล้วก็หยุดไปก็ได้นะคะ แต่ ผลไม้ทุกอย่างเป็นมันเป็นช่วงฤดูกาลเนาะมันเป็นช่วงฤดูกาล เราจะกินแล้วหยุดไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เยอะมากดูสิ เต็มต้นเราก็ต้องกินให้หมด อย่างน้อยที่สุดเรากินทุกวันก็คงเป็นเดือนแหละตรงนี้นะคะ ก็ ใครที่อยากจะ ลดก็ควรจะ ลดน้ำตาลในเลือดกินได้นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกดูต้นมัลเบอรี่แล้วเห็นแล้วก็หยิบมากินประมาณสัก ได้แล้วประมาณสักสองขีดนะคะ ทุกคนกินไปแล้ว แต่ก็เลยเอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนด้วยนะคะ ทดแทนการทำคลิปวันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากเข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดูก่อนดูก่อน สวัสดีค่ะ เยอะมาก